ที่นี่ครับศิรินทร์ยางยนต์ครับเราอยู่กันที่จังหวัดตรังนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านล้อแม็กและยางรวมไปถึงช่วงล่างครบวงจรอีกหนึ่งร้านแนะนำในจังหวัดตรังครับไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้แน่นอนสำหรับใครที่อยู่ย่านนี้และจังหวัดใกล้เคียงรวมไปถึงคลิปนี้ครับที่กำลังจะรู้จักร้านนี้ครับผมจะพามาแนะนำว่าร้านนี้เขาให้บริการในส่วนไหนลูกค้ากันบ้างผมบอกได้เลยนะร้านนี้รถเข้าเยอะมากวันหนึ่งเป็นร้อยคันนะครับและที่สำคัญครับแล้วไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่เขาให้บริการอะไรกับลูกค้าบ้างนะครับรวมไปถึงด้านในวันนี้ผมจะพาไปคุยกับผู้ที่ดูแลร้านด้วยนะครับมาไปรู้จักกับเขากันเลยครับ มาครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ครับจังหวัดตรังและนี่ครับผมมาแนะนำศูนย์บริการแม็กยางรวมไปถึงช่วงล่างครบวงจรอีกหนึ่งร้านที่นี่ครับผมอยู่กับอินฟูชื่อดังนี่ใครไม่มีไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนพี่กิตทักทายแฟนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับสู่ศิรินทร์ยางยนต์นะครับที่แห่งแน่นอนในวัดสังนะครับสองสาขามีบริการนะครับพร้อมทุกอย่างครับแม็กลอยางโจ๊กยกสูงลวดเตียพร้อมแม็กกับมีทุกแบรนด์กับจำได้แม็กไม่ว่ากอดมิกนายาทุกยี่ห้อครับทุกแบรนด์ติดต่อมาได้นะครับนะศิรินทร์ยางยนต์ที่แห่งแน่นอนพร้อมบริการด้วยใจครับผม
อ้าวพี่กิตที่นี่เขามีบริการช่วงล่างครบเลยจะแต่งซิ่งแต่งสวยจะแต่งสไตล์ออฟโรดมีครบหมดเลยใช่ไหมพี่กิต
ครบเม็ดกับได้ทุกสิ่งครับ
อ่ะ ได้ทุกหมดเลย
ยกซี่นิวว่านิวออกนิวได้เป้กรอบเซ็ตครับ
ครับ อ่ารวมถึงกระบะใครอยากจะจัดทรงรถเตี้ย
ได้หมดครับ
แต่งแบบซิ่งๆเลย
ได้เม็ดกับได้ทุกอย่างครับ
มารถเลยอ่าแล้วนอกจากนี้พวกรถเก๋งรถรถเก๋ง city car eco car รถ เอส ยู วี อย่างนี้พวกนี้ได้หมดครับ
ได้เม็ดกับได้ทุกประเภทครับบริการทุกอย่างครับ
พี่กิตแนะนำหน่อยได้ไหมครับที่จังหวัดตรังเขาแต่งรถแนวไหนประเภทไหนกันเยอะและรถที่ที่นิยมกันตอนนี้
ส่วนหมากกับตะวานิยมในกลุ่มออฟโรดนะครับมันจะเป็นทรงอเมริกาครับทรงอเมริกานะครับจะยางดอกประมาณนี้นะครับนะ
ครับ ครับ
ดอกอาร์ทีนะครับหรือเป็นดอกเอที
ครับ
ถ้าเป็นกลุ่มซิงรถตัวเตี้ยครับจะโลดแต่เต็มยูจะเน้นโลอุบนะครับนะคือโลไม่ร้อน
ครับ
รถ เอส ยู วี ก็เหลือประเภทยางแต่ว่านิ่มๆนะครับนะสำหรับรถ เอส ยู วี รถไฟฟ้าด้วยสูงครับผม
บอกแล้วว่าที่นี่ครบจบแน่นอนใครที่เข้ามาใช้บริการที่นี่ต้องมาถามหานี่เลยนะถามพี่กิตกันนะหรือเข้าไปดูหน้าเพจ
ได้ได้กิติศักดิ์ส่งหนาครับผม
อ่าในนั้นมีคอนเทนต์สนุกสนุกให้ลูกค้าดูอยู่ทุกวัน
ตามทุกวันครับ
รวมไป รวมไปถึงใครอยากฟังเพลงจากเสียงเพลงเพราะๆมีกีตาร์ <laughs> อ่าแน่นอนโอเคพี่กิตฝากอะไรของกับคนที่ดูหน่อยครับอยากจะเข้ามาใช้บริการที่นี่ครับติดต่อได้ช่องทางไหนมายังไงบ้างครับผม
ได้ครับได้ได้ครับ บันทึกครับบันทึก สองทางนะครับจากเพจร้านนะครับศิรินทร์ยางยนต์สี่เอกนานอนนะครับจังหวัดตรังสองสาขานะครับสาขาแรกตั้งอยู่สี่เอกนานอนจังหวัดตรังสาขาสองสี่เอกโอตกจังหวัดตรังนะครับหรือมาตั้งเพจปีเด่นนะครับนะกิติศักดิ์ทรงหนักกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับผมจะมีคลิปดีๆนำเสนอตลอดครับผม
อ่า ครับฝากเบอร์โทรเลยครับถ้าอยากโทรมาคุยกับพี่กิตโทรได้เบอร์ไหนครับ
อ่าตาเธอเบอร์เบอร์ส่งผมอ่าเบอร์ส่งผมเลยครับศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดห้าแปดหนึ่งแปดหกสองนะครับนะปีเด่นคิดนะครับตามติดชีวิตปีเด่นคนใกล้รออะไรใกล้รถ
อ่า เข้าไปตามติดชีวิตธุรกิจกันได้รวมไปถึงเขาเรียกว่ารายละเอียดต่างๆของร้านได้หน้าเพจครับใช้รถรุ่นไหนประเภทไหนอยากแต่งแบบไหนโทรมาได้เลย
อ่า ได้ครับได้ได้ครับ ได้ครับผมสอบตามได้ทุกรายละเอียดครับ
อ่า ครับผมมาครับใครที่อยู่จังหวัดตรังนะครับหรืออยู่จังหวัดใกล้เคียงครับผมแนะนำนะที่นี่มีบริการครบทุกเขาเรียกประเภทของรถมีครบวงจรทุกสายการแต่งเลย ครับอยากเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆครับติดตามได้ครับหน้าเพจและเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้อยู่นี่นะครับผมมาใครที่อยู่นี่จังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียงครับไม่ควรพลาดร้านนี้อย่างเด็ดขาดครับศิรินยางยนต์ครับวันนี้ขอบคุณพี่กิตมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ